ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะมื้อนี้สาวๆสิพาเพื่อนมาเฮ็ดซอสเพสโต้หรือว่าซอสโหระพานะคะ มาเบิ่งส่วนผสมของซอสเพสโต้เรากันเลยค่ะนะคะก็สิมีใบโหระพานะคะ แปดสิบ กรัมนะคะ น้ำมัน Olive Oil นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ml นะคะ มีชีส แปดสิบ กรัมนะคะ มีถั่ว แปดสิบ กรัมนะคะ มีพริกไทย หนึ่ง ช้อนชานะคะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ น้ำตาล หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียม สอง กลีบค่ะ ค่ะ มาทีนี้เราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ สาวๆสิใส่ส่วนผสมลงไปอย่างละครึ่งก่อนนะคะ โหระพาลงไปครึ่งหนึ่งค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างนะคะที่เรามีนะคะ ส่วนผสมของเราลงไปอย่างละครึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ น้ำมันมะกอกอย่าฟ้าวใส่เด้อค่ะ แล้วก็ปั่นนิดนึงค่ะนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันมะกอกลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ปั่นต่อไปเลยนะคะจนละเอียดเลยค่ะนะคะ ละเอียดแล้วนะคะเราก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือของเราทั้งหมดลงไปเลยนะคะ พอใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปจนหมดแล้วนะคะเราก็มาปั่นต่อไปเลยค่ะนะคะ ปั่นให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ ปั่นไปเลยจ้า ปั่นได้ละเอียดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ง่ายๆ รวดเร็วนะคะ เราก็จะได้ซอสเพสโต้ไปสำหรับทำพาสต้าแซ่บๆแล้วนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะสำหรับ อ่า ผู้ใดที่มักกินนะคะ หรือว่าสามีมักกินใบโหระพาจั่งซี้ ก็ลองเฮ็ดอันนี้เป็นการถนอมอาหารไว้พร้อมนะคะ ส่ำนี้เราก็เตรียมขวดโหลสะอาดต้มฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็เอาใส่ขวดเก็บไว้ได้เป็นปีเลยค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ